บ้านทุ่งทุ่ม ติดน้องเม็ด เอาอาซิม ติดอาซิม หรือว่าจำประตูได้ไหม ได้ไปแล้วนะคะประตูลูกที่3ของอาซิมนะคะ ประตูที่3ของบ้านทุ่งอะคาเดมี่ยิงโดยอาซิมค่ะ
ไปลากก่อนไปลากก่อนไป จะลากแล้ว ไหวไหมอ่ะ
น้องเซด้าขึ้น ยิงไปอีกลูกหนึ่ง ยิงประตูที่4โดยอาซิมนะคะ บ้านทุ่งอะคาเดมี่ตอนนี้นำไปแล้ว
ต่อไปนี้ทำการแข่งขันนะครับ
4-0 ยิงประตูที่ 4 โดยอาซิม
เป็นรุ่นอายุไม่เกิน
บ้านนบนะครับ
11 ปี ให้กับเราหน้าที่ของตัวนักกีฬาด้วยครับ บางทุ่งอาคาเดมี่กระบี่ครับเจอกับลังกายูไนเต็ดกระบี่ในสนามที่ 1 สนามที่ 2ครับ
อาซิมมาแล้วนะครับอาซิมมาแล้วนะครับอาซิมยิงประตูอีกลูกหนึ่ง
ลังกายูไนเต็ดกระบี่ครับเจอกับกระบี่ ในนักกีฬาทั้งสี่มือนะครับ
อาซิมยิงไป3 ประตูแล้วนะครับตอนนี้บ้านทุ่งอะคาเดมี่
ฝากกำลังใจที่ของนักกีฬาด้วยครับ
ยิงไปได้5-0นะครับ อาซิม ฟิต บังเปาส่งให้อาซิม ยิงเข้าไป1-0นะคะสวยๆจากอาซิม ตอนนี้นะคะบ้านทุ่งอะคาเดมี่นำเกาะพีพีไป1-0โดยอาซิมนะคะ เกาะพีพีสกัดออก ฟิตดวนบอล เม็ดได้บอลส่งให้อาซิม ยิงสวยๆประตูที่2โดยอาซิมนะคะ ประตูสวยๆโดยอาซิมตอนนี้บ้านทุ่งอะคาเดมี่ ได้2-0นะคะรุ่นอยู่9
ติมไม่ประมาทนะ
ลุ้น นายประตูคือ อาซิมสกัดไว้ได้นะครับเก่งมากค่ะ เอา ก็พีพีเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง อาซิมจับไว้ได้เก่งมากค่ะ อาซิมส่งมา อันนี้ในประตู ส่งมาให้
ได้โอเคฟิตใจเย็นฟิตใจเย็นหมดแล้ว
ใครส่ง
เมตตับไปให้
แม่อังเปา ทุ่มบอล
เดิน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 
อาซิม บอลที่2นะคะประตูที่2โดยอาซิมยิงไปอีก1ประตูบ้านทุ่งอะคาเดมี่ตอนนี้ได้2-0นะคะ อาซิมเก่งมาก อาซิมส่งให้กัปตันยิง ตอนนี้นะคะกัปตันยิงไปประตูที่5บ้านทุ่งอะคาเดมี่ตอนนี้นะคะนำฟรีคิกไป5-3